Adobe Lightroom Mobile Classroom ตอนที่ 13 นะครับ เราจะมาฝึกในการปรับแต่งสีภาพของเรา หรือเรียกว่าการทำโทนนะครับ จากภาพเดิมๆนะครับ ที่เป็นสีจืดแบบนี้นะครับ ให้ได้โทนสีภาพเนี่ยตามที่เราต้องการแบบนี้นะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้เรียกว่า Split Toning นะครับ เครื่องมือนี้ช่วยให้เราเนี่ยได้ภาพสีโทนอย่างที่เราต้องการเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฝึกแต่งภาพนั้น เราต้องมาเรียนรู้กันก่อนนะครับ ว่าเครื่องมือนี้ทำงานยังไง และเราควรจะรู้จักอะไรกับมันบ้าง เพื่อให้เราเนี่ยแต่งภาพได้อย่างที่เราต้องการนั่นเองครับก่อนอื่นเราไปเรียนรู้กันก่อนครับว่า Split Toning เนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็เขาทำงานกันยังไงเนาะ Split Toning นะครับจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการย้อมสีนะครับ คือย้อมโทนสีนี่แหละ โดยใช้การย้อมสีในส่วนมืดและส่วนสว่างเรียกง่ายๆก็คือส่วน Shadow แล้วก็ Highlight นั่นเองนะครับ เครื่องมือเนี่ยจะอยู่ตรงที่ Effect นะครับ แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีเครื่องมือที่เขียนว่า Split Toning อยู่นะครับ ตรงนี้เราใช้มือกดลงไปนะครับ จะเห็นว่าเขาเขียนว่า Highlight แล้วก็ Shadow นะครับ Highlight เนี่ยเวลาที่เราเลือกสีในนี้เข้าไปเนี่ยส่วนสว่างในภาพนะครับจะทำการเปลี่ยนสีทันทีนะครับเขาจะเริ่มรับสีนั้นเข้าไปในส่วนของ Highlight หรือส่วนสว่างของภาพเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ อันนี้ส่วน Highlight ก่อนนะ ผมจะทำไฮไลท์ให้เจือสีแดงๆเข้าไป เห็นไหมนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนมืดนะครับเขาจะ ไม่มีสีแดงติดเห็นไหมเพราะว่าเราทำงานในส่วนของไฮไลท์นะครับอันนี้คืออันดับแรกนะถ้าลดลงก็คือหายไปเลย อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนของ Shadow นะครับ Shadow ก็คือส่วนมืด ถ้าผมไปแตะสีแดงในส่วนของ Shadow ส่วนเงามืดนะครับ จะติดสีแดงขึ้นมาทันที เห็นไหมครับ อันนี้คือเรื่องของ Split Toning นะเขาจะมีส่วนสว่างกับส่วนมืดนะครับ และข้างล่างจะเป็นอีกส่วนหนึ่งสำคัญก็คือจะเป็น Balance นะครับ Balance เนี่ยจะเป็นตัวเลือกน้ำหนักว่าเราอยากให้มันเทน้ำหนักไปส่วน Highlight หรือส่วน Shadow มากกว่านะครับเดี๋ยวทำให้ดู ผมจะใช้ Highlight เนี่ยติดสีแดงนะครับ และ Shadow เนี่ยติดสีน้ำเงิน สียังไม่สวยนะ อันนี้คือทำให้เรารู้จักก่อนว่ามันทำงานยังไงนะครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าผมดึง balance ไปด้านซ้ายเนี่ย ส่วนมืดเนี่ยมันจะมีความเป็นสีน้ำเงินเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าเราเลือกน้ำหนักให้หนักไปทาง Shadow เห็นไหม แต่ถ้าผมดึงไปทางขวานะครับ สีแดงมันจะโผล่ขึ้นมา อันนี้คือผมทำให้ดูนะว่ามันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนแต่งจริงไม่ได้ทำหนักแบบนี้นะครับ โอเคเนาะ เพราะงั้นนะครับ Split Toning เนี่ยจะทำงานในส่วนมืดนะครับ แล้วก็ส่วนสว่างของภาพ แล้วก็มีการแบ่ง balance ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการแต่งภาพสีจริงแล้วนะครับ มันจะใช้แค่ 3 ตัวนี้เท่านั้น เราไปดูกันว่า 3 ตัวนี้เราจะจัดการมันยังไง แล้วทำยังไงให้เหมาะกับภาพถ่ายของเราครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาลองแต่งสีกันจริงๆเลยนะครับ หลักการแต่งภาพด้วยการใช้ Split Toning เนี่ย ผมขอให้วิธีคิดอย่างนี้คือ เราไม่จำเป็นต้องปรับทั้ง 3 อย่างนี้ทั้งหมดนะ เราเลือกปรับแค่ให้ภาพเนี่ยมันสื่อสารได้แล้วก็สื่ออารมณ์ได้อย่างที่เราต้องการนะครับผมยกตัวอย่างนี้ก่อน ตอนแรกผมดูก่อนว่าไอ้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยของเราเนี่ยมันเป็นภาพอะไรนะครับ อย่างตอนนี้เป็นป่าใช่ไหม เราจะเห็นว่ามันเป็นภาพท่องเที่ยวนะครับ มีป่า มีความรู้สึกในช่วงเช้าที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ได้ขึ้นแบบแรงมากเนาะอากาศก็เย็นนะครับเพราะว่ามีหมอกเพราะงั้นโทนสีที่ผมใช้เนี่ยจะทำให้รู้สึกมันสดชื่นขึ้นมานะครับอาจจะเป็นสีโทนเย็นเนาะแล้วก็ให้มันรู้สึกแบบอากาศหนาวเย็นสดชื่นขึ้นมาหน่อยอารมณ์ประมาณนี้อยู่ในป่านะครับเพราะงั้นเนี่ยส่วนที่ผมจะไปเลือกแต่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ Shadow ก่อนนะครับเพราะว่าส่วนที่เป็นเงาเนี่ยมันเยอะใช่ไหมตรงนี้นะครับเป็นต้นไม้นะครับผมจะเลือกปรับ ส่วน Shadow เนี่ยให้ติดเขียวๆหรือฟ้าหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย ผมก็ลองแตะๆดูนะครับเราไม่ต้องเน้น สีของ Shadow หนักไปขนาดนั้นก็ได้นะครับการแต่งภาพเนี่ยเน้นไปที่การสื่อสารของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเนาะเราก็เลือกปรับให้ดูสีของต้นไม้ว่าในส่วน Shadow ของต้นไม้เนี่ยมันควรจะเป็นโทนไหนที่เราชอบและรู้สึกว่ามันถ่ายทอดความรู้สึกได้ดีนะครับ ผมอาจจะชอบประมาณนี้ เขียวๆเนี่ย แถวๆนี้นะครับอ่ะ ให้มันได้กลิ่นคล้ายๆต่างประเทศนิดนึงนะครับคราวนี้เนี่ยเราขอดูภาพก่อนหลังว่าเป็นยังไงนะครับเราก็เอามือกดที่รูปนะครับค้างไว้ นะครับก็จะเห็นว่าสีเดิมเป็นอย่างนี้แล้วก็สีใหม่มันก็ดูสดชื่นมากขึ้นใช่ไหมทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงต่อเราลองไปปรับไฮไลท์ดูนะครับว่ามันพอจะทำอะไรได้ไหมนะครับถ้าเกิดเราไม่เก่งเรื่องคู่สีนะครับเรื่องพวกคู่สีในภาพเราลองปรับแล้วเขี่ยดูเลยนะครับลองกดแล้วก็ลองลากไปดูนะครับว่าโทนตรงไหนเนี่ยมันโอเคกับภาพของเรานะครับอาจจะเป็นสีฟ้าเนาะ โอเคประมาณนี้ผมอาจจะค่อยๆเลื่อนลงมาลดระดับลงมา แบบนี้ดีไหมนะครับ เราก็จะได้สีที่แบบเฮ้ยค่อนข้างเข้ากับภาพของเรานะครับอันนี้มันจะไม่มีโจทย์ตายตัวนะว่าต้องแต่งแบบนี้เท่านั้นถึงจะเหมาะกับโทนภาพของเราไม่เกี่ยวนะครับมันเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็การสื่อสารในภาพของเราแต่ทุกครั้งเนี่ยควรจะดูว่า before after เป็นยังไงเนาะเราก็กดที่ภาพนะครับ ดู before after โอเคไหมนะครับทีนี้สิ่งสำคัญก็คือว่าการทำ split toning เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปปรับทุกตัวบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องไปปรับ balance ก็ได้นะครับ เราปล่อยไว้เฉยๆก็ได้นะซึ่งส่วนใหญ่ผมก็มักจะปล่อยไว้เฉยๆนี่แหละแต่ว่าให้เรามาปรับในเรื่องของพวกความสว่างนะครับรายละเอียดอื่นๆของภาพด้วยนะครับไม่ใช่แค่เราปรับโทนก็จบนะครับเราอาจจะต้องไปดู exposure ไหมนะครับว่าเราต้องลดสีมันลงมาไหมนะครับลดไฮไลท์ลงมาได้ไหมเพื่อให้ท้องฟ้านี่มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นตรงนี้เห็นไหมนะครับเราก็ลองดู shadow ซิมันสามารถที่จะเพิ่มความเข้มในส่วน shadow ได้ไหมเพื่อให้ภาพเนี่ยมันสื่อสารอารมณ์มากขึ้นนะครับนอกจากเรื่องสีอย่างเดียวเนาะมันเป็นเรื่องข้อมูลในส่วนอื่นๆของภาพเราด้วยนะครับ ผมอาจจะปรับดูประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็จะได้ สีที่โอเคขึ้นแล้วก็ได้เรื่องของรายละเอียดในภาพที่ดีขึ้นด้วยอ่ะให้ดู before after ทีหลัง เห็นไหมนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยภาพของเราเนี่ยมันดูดีขึ้นนะแต่ถ้าใครไม่ชอบความสว่างนะครับมันมืดไปก็เพิ่ม แค่นั้นเองครับ อันนี้ได้แล้วรูปหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปอื่นต่อนะครับ ยังจะเป็นโทนป่าเหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมอยากให้เห็นเรื่องรายละเอียดของ detail ในการทำงานกับภาพจริงนะครับ โอเค ขั้นตอนนี้มาดูเรื่องของภาพนะครับ ยังเป็นภาพป่าเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีบ้านมีน้ำเนาะ ซึ่งภาพนี้ผมจะลองทำโทนดูนะครับ ผมไปที่ Effect นะครับ แล้วก็ Split Toning ในการทำโทนภาพนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมอาจจะทำกับโทนภาพเดิมลักษณะเดิมๆนะครับ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกที่เป็นธีมเดียวกันเนาะ เวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยมันก็สภาพแสงจะไม่ต่างกันมาก ผมก็เลยมักจะแต่งเดิมๆ ผมก็ลองดูก่อนเลยนะครับ เมื่อกี้แต่งโทนติดสีเขียวไป ผมก็เลือกสีเขียวนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เนี่ยภาพผมเนี่ยมันรู้สึกว่าจมไปหน่อยหนึ่ง ผมอาจจะย้อนกลับไปแต่งภาพโดยการใช้เครื่องมือในการปรับแสงนะครับ อย่างเช่นเพิ่ม exposure ขึ้นนะครับ แล้วก็ลดไฮไลท์ลงตามสูตรนะครับ ผมก็จะประมาณนี้อยู่ละ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะดูว่าภาพมันยังโอเคไหมนะครับ อาจจะเติม shadow เข้าไปอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะกลับไปดูเรื่องของสีนะครับ เพราะเรารู้สึกว่าภาพเนี่ยสีมันหนักไปนิดนึงนะครับ ก็ลอง ไปดูที่ Split Toning นะครับ อาจจะลดระดับสีเขียวลงมาให้มันมีความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าตอนนี้สังเกตดีๆนะ แสงอาทิตย์มันขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเราไปแต่งโทนเขียวแบบจมหนักๆเลยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันขัดกับธรรมชาตินะครับผมอาจจะต้องลดเกณฑ์ลงมาก่อน โอเค แล้วก็ ปรับให้มันติดฟ้าออกไปทางเขียวออกไปทางเหลืองๆนิดนึงนะครับ ผมจะสังเกต2ส่วนนะตรงนี้นะครับที่เป็นแสงอาทิตย์กับตรงนี้มันไม่ควรจะจมฟ้าไปเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะดูไม่โอเคนะครับ คราวนี้ในส่วนไฮไลท์ผมอาจจะลองปรับให้ย้อมติดส้มเหลืองนิดนึง เพราะว่าตอนเช้าดวงอาทิตย์มันขึ้นแล้ว ส่วนไฮไลท์มันอาจจะมีสี ส้มๆขึ้นมา เพราะว่าดวงอาทิตย์มันขึ้นนะครับ ผมแตะนิดเดียวพอ โอเค ผมยังอยากได้สีเขียวที่มันเข้มกว่านี้นะครับ ได้แล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมอาจจะอยากปรับในส่วน Shadow เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเนาะให้มันดึงรายละเอียดเพิ่มขึ้นมา ผมก็ย้อนกลับไปที่ Shadow เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปดูซิว่า เราจะดึงรายละเอียดขึ้นมาได้ไหมนะครับ เห็นไหม จะสังเกตว่า Split Toning เนี่ยมันทำงานกับเครื่องมืออื่นในภาพด้วยนะครับ การใช้เรื่องของ Split Toning หรือว่าเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้ภาพของเราได้อย่างที่เราต้องการนะครับ เราจะต้องลองหลาย ๆ เครื่องมือเนาะแล้วก็เพิ่ม contrast อีกนิดนึง น่าจะดีขึ้นนะ ลองดูภาพก่อนหลังนะครับ ภาพก่อนเป็นไง สีจืดเลยนะครับ แต่พอดูภาพหลังจากแต่งแล้วเป็นไง มันได้ความรู้สึกที่แบบแน่นมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากไปเล่นเรื่อง color อีกนะ ลองปรับพวก temp ดูก็ได้นะครับ ปรับเพิ่มไปกับ Split Tone นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแต่งแบบตามใจชอบเราแล้วนะครับ ประมาณนี้ผมเรียกว่าเอาภาพที่ผมต้องการแล้วกันครับภาพก่อนหน้าจะเป็นภาพที่มันจืดหน่อยนะครับแล้วก็ภาพด้านหลังจะเป็นภาพที่ปรับสีเข้มแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมาสรุปกันว่าในวันนี้เราได้อะไรไปบ้างนะครับเรื่องของ Split Toning เนี่ยเราจะทำงานอยู่ 3 เครื่องมือนะครับก็คือในส่วนของไฮไลท์เวลาเราแต่งในส่วนไฮไลท์เนี่ยสีมันจะไปติดในส่วนสว่างของภาพไปเลยส่วน Shadow นะครับถ้าเราไปแต่งสีส่วนที่เป็นเงาต่างๆนะครับส่วนที่เป็นเงามืดส่วน Shadow ส่วนมืดในภาพทั้งหมดนะครับก็จะติดสีนั้นนะครับในส่วนของ Balance นะครับจะเป็นการให้น้ำหนักว่าเราจะให้ความสำคัญกับส่วนสว่างหรือส่วนมืดมากกว่ากันนะครับถ้าดึงไปทางซ้ายก็ส่วนมืดก็จะมีสีที่มากกว่านะครับถ้าดึงไปทางขวาส่วนสว่างก็จะมีสีที่มากกว่าอันนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับแต่ที่สำคัญนะครับการใช้ Split Toning เนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดในภาพให้เราดูเรื่องของอารมณ์ของภาพนะครับไม่จำเป็นต้องแต่งทุกเครื่องมือนะครับแค่แต่งให้ได้สีอย่างที่เราต้องการก็พอแล้วก็ที่สำคัญนะครับใช้เครื่องมืออื่นในการแต่งภาพร่วมเข้าไปด้วยเพื่อให้ภาพถ่ายของเราเนี่ยสื่อสารอารมณ์แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ถูกต้องกับภาพของเราที่สุดนั่นเองนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถสอบถามแล้วก็ติดตามเรื่องของ Adobe Lightroom Mobile Classroom ใน Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยครับผมจะเข้ามาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับฝากติดตามในตอนอื่นๆด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ